Charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content where you are, but it hurts like hell.
สวัสดีกับหลานๆทั้งหลายนะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องปู่แคสเกม <coughs> มีใครเห็นยายบ้างไหม ยายมาว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์เนี่ย ไม่รู้จะตายหรือเปล่าเนี่ยฟรีสไตล์เนี่ยจะตายฟรีแทน
พอเถอะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่โลกแห่งท้องทะเลนะครับ พร้อมกับอาฉากพระอาทิตย์ตกนะพร้อมกับความโรแมนติกนะครับกับเกม Subnautica นะครับใน part ที่ สาม แล้วนะก็สำหรับใน part นี้นะครับเอาลื่นลื่นลื่น <laughs> เอาลื่นลื่น นะสำหรับใน part นี้นะครับเราก็จะมา อ่าผจญภัยกันต่อนะครับในโลกแห่งท้องทะเล เรามีอะไรให้ทำหลายอย่างเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือ เราจะไปสำรวจยานแม่ของเรานะครับโดยที่มีคอมเมนต์มากมายนะครับถามว่าเพ่เพ่ทำไมไม่ไปยานแม่สักทีนะครับก็คือเจ้าแถวๆนั้นเนี่ยมันจะมีรังสีปนเปื้อนอยู่นะครับในน้ำทะเลนะครับเวลาเราเข้าไปในโซนแถวๆยานเราเนี่ย มันจะเลือดลดเรื่อยๆแล้วก็ตายนะครับโดยที่เราต้องใช้เจ้านี่ก่อนนะต้องคาบก่อนมันคือ radiation suit นะครับ อ่ามันใช้ในการปกป้องรังสีนะ silicone rubber สองอันนะครับแล้วก็ lead สองอันนะครับอ่าโดยที่เจ้า lead นี้สามารถอ่าหาได้ตามงานกีฬานะครับอ่าอันนั้นคนละ lead อ่านี่จะบอกว่างานศพนี่พวง lead เลยนะ <laughs> มันคือเจ้านี่นะครับ lead ใช้ silver หนึ่งอันนะครับแล้วก็ copper สามอัน โดยที่เรามีเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมพร้อมมาอย่างดีได้ปั๊บก็เอามา craft อืม แอด แต่ยังขาดเจ้าอ่า silicone rubber อยู่ แล้วก็ยังมีเจ้านี่นะครับ มันคือ Sea Glide นะเป็นคล้ายๆกับเครื่องเกาะนะครับทำให้เรา เหมือนเกาะบอร์ดว่ายน้ำนะครับแต่นี่มันมีไอพ่นด้วยนะทำให้เราว่ายน้ำได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่า ใช้ทรัพยากรเยอะเหลือเกิน นะใช้แบตเตอรี่ด้วย แบตเตอรี่นี่ craft ไงวะ เอ่อ acid mushroom คูณสองโอเค สำหรับวันนี้เรามีจุดมุ่งหมายแล้วนะฮะในการ craft เจ้านี่ ตอนนี้เราต้องรอเวลารุ่งเช้าก่อนนะเช้าแล้วอากาศสดใส พระอาทิตย์ขึ้นแล้วไปฮึบ อืม นะแล้วก็บ้านของเรานะครับตอนนี้ผมรู้วิธีแล้ว นะเราต้องใช้เจ้าที่ craft นะครับ craft เจ้า solar panel นี่นี่เอง มันคือเอ่อโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะครับแล้วก็ต้องเอามารับแสงอาทิตย์นะในการทำให้บ้านเรามีพลังงานใช้นั่นเองโอ้แม่สาวน้อย คุณผู้ชมดูนั่นนะครับ โอ้โหมึง happy กันมากเลย นะกระโดดเด้งๆ พอดำลงมาดูนี่ตรงนี้นี่มันมีปาร์ตี้ปลาหรือยังไงเนี่ยฮะ โอ้โห อาจจะเป็นที่มาของคำว่าปอปลาตากลมนะมาเนี่ย พวกแกทุกตัวต้องกลายเป็นอาหารของข้านะเกิดมาเป็นปลาทันทีทำตัวให้น่าอร่อยหน่อย มานี่ไอ้พวกตัวจ้อย สัตว์เพสัตตา สัตว์เพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย อร่อยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น <laughs> กลายเป็นอาหารเราอันโอชะ โอ้โห คุณผู้ชมดูครับช่องเก็บของนะอุดมไปด้วยปลาเต็มไปหมดเลยนะครับปลาคงจะแช่งมาว่ามึงเก็บซะกูเกือบสูญพันธุ์เลยเวน กูจะปรุงให้เกลี้ยงเลย มีคนบอกว่าอ่า อาหารที่ใช้เกลือมาปรุงเนี่ยมันไม่ดีนะเพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันจะลดค่าน้ำลงไปเยอะมาก นะเพราะงั้นก็อืม เจ้าปลานั้นหายากอยู่แล้ว อืมอร่อยใช้ได้ เดี๋ยวนะ ที่ไหนก็จับมาซะเยอะเลย ปล่อยนกปล่อยปลามั้ง <laughs> แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาบักอะไรตรงหน้ากูเนี่ย อ่ะไปลูก อ่ากลับไปหาฝูง ดูต้องครับเจ้าซิลิโคนเฮ้ ทีนี้ก็จะได้ radiation suit โอ้ยอ เยี่ยมนะครับทีนี้ก็ได้ชุดประดาน้ำมาเรียบร้อย แจ่ม แม่ก้มมองนี่เห็นพุงตัวเองเลย แล้วก็เราจะ craft เจ้า Sea Glide นี่นะครับ ใช้ Lucent Copper Wire ไทเทเนียมแบตเตอรี่ อ่ะโอเค เรียบร้อยอ่าของที่เหลือแล้วนี่ เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเป็นคนเตรียมพร้อมไว้ก็อย่างนี้ ชึบ อ่ะ ข้างล่างนี่มีแต่ ของที่ drop ไว้ นะคือผมไปเก็บของมานะครับแล้วก็ไม่มีไม่มีกล่องใส่นะก็เลยต้องมาขุดดินแล้วก็โยนไว้อย่างนี้นะครับเออเป็นไอเดียที่บรรเจิดมาก <laughs> จริงนะ คือว่าไม่ต้องคราฟกล่องใส่เลยนะครับจะโยนไว้ในยานก็ไม่ได้เดี๋ยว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  อีนี่นี่ ปล่อยไปแล้วยังอยู่ตรงนี้อีก แสดงว่าเจ้ายังอยากเป็นอาหารให้อยู่ใช่ไหมนะไหนๆก็นี่ปรุงแม่ง อร่อยเหาะแล้วก็คาบซะเลย เน่ โอเค ทีนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ Sea Glide นะในการช่วยว่ายน้ำนั่นเอง เราจะ เดี๋ยวนะ ว่าแต่ไอ้ current generator นี่มันคืออะไรวะครับ รู้สึก craft มานี่ยังไม่ได้ใช้เลย นะเดี๋ยวว่า เก็บก่อนละกันนะเอามาเก็บไว้ในนี้ แล้วก็พวกของไม่จำเป็นนี่ เก็บไว้เลยนะในลิ้นชัก ก็มีคนมาบอกว่าให้เรา craft ถังออกซิเจนเพิ่มนะครับในการ อ่าเพิ่มเวลาดำรงชีพ นะใช้ไทเทเนียม ที่เราเก็บไปเมื่อกี้เอามาก่อน มาแน่ นะ ได้เลยจัดให้แอด ชืบโอ้โหอากาศร้อยห้า โอเค let's go นะเราจะไปยานแม่กัน เดี๋ยวนะกดห้า โอ้ จิดนี่คุณผู้ชมเห็นอ่าข้างบนไหมครับ มันเป็นโฮโลแกรมนะฮะว่า เรากำลังอยู่ใน ภูมิภาคแบบไหน จิดนี่เป็นโคตรล้ำ นะคุณผู้ชมดูครับโอ้โห เป็นจำลองแผนที่เป็นกราฟขึ้นมาเลย น่าไปเลยแบบนี้ สะดวกสบายนะครับเร็วขึ้นมามากเลย เอาไว้เพ่นได้ด้วยเนี่ย แวะเก็บของอึส เฮ้ย นี่เป็นต้นอากาศนะเติมรอบไหนครับบุ๋งบุ๋งบุ๋ง <laughs> ทำซะอย่างกับอ่าขอเติมลมจักรยานนะครับสมัยก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นปลาอะไรอะ สวัสดีจ้า ชึบอุ้ย <laughs> เดี๋ยว นี่มันปลาอะไรวะ สเปดฟิต โอ้โห รูปทรงไม่อย่างกับปืนฉีดน้ำสงกรานต์ แม่ทีนี้ก็ไม่โดนรังสีแล้ว นะฮะลองดำลึกมาหกสิบเมตรแล้วครับตอนนี้ มีหม่อมหย่อยๆสีแดงๆด้วยไม่ต้องผวนนะก็มีคนบอกมาว่าเจ้าป่าแดงเนี่ย หาเจ้าพวกแร่ silver ได้ง่ายนะครับเดี๋ยวขอขอเก็บอีกสักตัว <laughs> อือขออีกสักตัว นะฮะโดยที่เจ้าหินพวกนี้เนี่ย สามารถเจอพวก gold ไม่ก็ silver ได้ง่าย กูขุดอันแรกได้ copper <laughs> ได้ไทเทเนียม ไหนวะ คุณหลอกดาว จริงๆไม่ได้หลอกดาวหรอกหลอกกูนี่แหละ ปลาอะไรนะสีแดงเชียว เฮ้ยโอ้โห สู้แล้วสู้สู้สู้แล้วอืมอืม โอ้โห อีปลาลูกออสอีปลาลูกออสปลาลูกออส เดี๋ยวเอาไปปลาหัวพ่องอากาศหมดแล้ว หมดอีกแล้ว นี่ปลาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอึ๊บ เนี่ย <laughs> ปลาอะไรวะเนี่ย โอ้โห ปลาตาเดียวเหรอ เดี๋ยว อีปลาดูดนี่อีกแล้ว น่า เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณผู้ชมครับ <laughs> คุณผู้ชมเห็นอะไรอยู่ตรงหน้านะไหมครับ โอ้โหดูเสียง โอ้ เชี่ยตัวไม่โคตรใหญ่เลย <laughs> กูจะไม่ยุ่ง ข้างล่างนี่มีตัวคุกฝุ่นอีกแล้ว น่ามึงขันมาโอ้โหขึ้นมาข้างบนนี่เจอ <laughs> เจอตัวหนึ่ง เฮ้ย
Emergency, ten seconds of oxygen remaining.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขวาก็มี เดี๋ยวนั้นเราขึ้นสู่อากาศก่อนอากาศจะตายแล้วอย่า โอ้ วันนี้ใกล้จะถึงเรือแล้วนะครับ โอ้ยมีแต่ตัวอะไรวะเนี่ย แถวนี้นี่มันเถื่อนถ้าไม่แน่จริงนี่อยู่ไม่ได้ อีปลานี้นี่อันตรายนะฮะ part ที่แล้วนี่เราไปมันไม่กัดนะครับแต่พอผมไปเล่นนอกรอบนี้แม่งกัดกูจะตายไปหลายรอบเลย นะคือมันเป็นสัตว์กินเนื้อ นะพูดแล้วก็เก็บคริสตัลแป๊บ เรารีบเข้าเอ่อยานแม่ดีกว่า คือจะอะไรก็ช่างนะฮะกูขออย่างเดียว อย่าไปเจอไอตัวเมื่อกี้เลยว่าแต่นี่อะไร supply create แบตเตอรี่ เย็ดเด้ ได้แบตเตอรี่มาก้อนหนึ่ง โอ้ thank you น่าแถวนี้นี่ของดก ของดกมาก เฮ้ย first aid kit โอ้ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมะละกอดองมาก ตรงนี้ก็มีด้วย นี่อีก อึ๊บ น้ำเย็ดเด้ขอบคุณครับ อือ กินทีนี้บวกสี่สิบ ของนี่ยังดกเลยครับแถวนี้ ถ้ามาสร้างบ้านอยู่แถวนี้นี่โอ้โหเก็บของกันสบายแฮมากเลยนะ ดูมัน โอ้แม่สาวน้อย เจ้าทำอะไรเนี่ย งับ <laughs> ว่าแต่ทางเข้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย ดำมาตั้งนานนี่ยังไม่เห็นทางเข้าเลยเนี่ย ตรงนี้เปล่าวะ เป็นไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ของของจ้าน้ำอีกแล้ว thank you thank you เสียเสีย นี่อะไรเนี่ย ตัวอะไรวะ คล้ายๆกับเอเลี่ยน สาบสาบ สาบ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  ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ หน้าตาอัปลักษณ์มากนะแถวนี้ เวรแล้ว เริ่มเย็นแล้ว เดี๋ยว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  เมื่อกี้นี้เหมือนผมเห็นตัวอะไรสักอย่างนะฮะตัวใหญ่ เสียงคำรามของมันด้วย คุณผู้ชมลองกอไปดูก็ได้นะผมเห็นจริงๆนะ เห็นเป็นตัวขาวๆอยู่แถวเนี้ย ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  ชืบ อ่าเฮ้ยดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the fuck โอ้ เดี๋ยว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  ตัวอะไรวะเนี่ย กระโดดโลดเต้นเต็มไปหมดเลย มันจะมาเกาะหัวกูมาเนี่ย <laughs> มันจะมาแดกหัวกูมาเนี่ย โอ้ยจริงๆด้วยไอ้เวรเอ้ย ยอมยอมไม่ได้ยอม ยอมไม่ได้ยอมยอมไม่ได้โอ้ยเดี๋ยว โอ้ โหเป็นสัตว์ประหลาดดูแลยานเหรอ ยานมีให้เข้าแค่นี้เหรอ อึ๊บ พอแม่งมืดแล้วแบบ รู้สึกแบบ คือน่ากลัวมากเอาตรงๆ คือแค่เห็นอีตัวเมื่อกี้นี่ก็รู้สึก ระทึกไปแล้ว น่านี่ยังต้องมาเจออะไรวะเนี่ย นี่ยังไม่รวมไอตัวที่เราเห็นแวบๆด้วยนะผมเห็นจริงๆนะครับอันนี้พูดอีกครั้งหนึ่ง น่าตัวอะไรก็ไม่รู้ รอเช้าดีกว่า เอาชิบหาย แบตหมด แบตหมด เรามีแบตเตอรี่ ใช้ไงวะ เอาทิ้งอย่าเพิ่งทิ้ง ออกกด R ชึบ โอ้เยี่ยม ว่าแต่มันพังอย่างนี้นี่เราเข้าไปได้จริงเหรอครับ อ่ะชึบอ่ะ ลองมาขึ้นตรงนี้สิ แม่งอีตัวนี้นี่กระโดดดึงๆเพียบเลย อ่าเราต้องพยายามหลบมันหน่อยแล้วกัน ชึบ อึ๊บ ขึ้นอ่ะขึ้นโอเค เปิดอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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 ลื่นลื่น อีตัวเด้งดึงนี่มันเพียบเลย สับขาหลอกอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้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 มีมีสะเก็ดไฟหล่นใส่หัวด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แถวนี้มันเถื่อน รีบวิ่งกันดีกว่านะไปแบบ jumping เออ jumping นะตรงนี้มีอะไร power cell โอ้แจงกิว นี่ล่ะโอ๊ย โอ้โหเดี๋ยว สะพายโอเก็บเก็บ เฮ้ยขึ้นได้เว้ยให้ทางนี้ แจม นะพยายามหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอย่ามายุ่ง ไปทางไหนต่อฮะ ทีนี้ ซ้ายนี่ตันไอ้ขวานี่ตัน ลงล่าง ว่าแต่นั่นคืออะไรวะเนี่ย Heat Signature สัญญาณความร้อน เราไปค้นพบอะไรฮะ หนึ่งพัน ห้าร้อยกว่าเมตร เดี๋ยวเดี๋ยว กูจะลงไปยังไงเนี่ย เมื่อกี้นี่แค่ประมาณร้อยกว่าเมตรนี่ก็มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแล้วโอ้โห นี่เป็นพันเมตรแล้วนี่ที่ไหนวะเนี่ย ทางนี้ลงได้ โอ้โหลงได้ ลองลงไปดูสิ ใต้นี้นี่มีอะไรฮะ กูเตรียมมีดไว้ก่อนเลย โอ้ย เฮ้ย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  เมื่อกี้เสียงอะไร ตรงนี้มีรูด้วย ไหนมีอะไรอยู่ในรู เจ้าตรงตอบข้ามา ชึบโอ้โห อ๋อ มันทะลุออกได้ โอ้เยี่ยม อ๋อมันอยู่ข้างๆนี้นี่เอง ตอนนั้นเราดำผ่านไป นะฮะ ไม่ได้สังเกตอะไร เหมือนเราไปเก็บอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะครับมัน โชว์อะไรสักอย่างเป็นพันกว่าเมตรเลย อะไรไม่รู้แหละแต่ตอนนี้นี่ ขอของเท่าที่จำเป็นกันแล้วกันนะ อ่ะ อึ๊บส์ หิวได้ด้วยแล้วก็กินน้ำโอเค นี่ไงต้นตอของเสียง คุณผู้ชมดู นี่ถ้ากูเข้าใกล้นี่มันจะแดกกูไหมเนี่ย ดูจากแค่เสียงนี่ก็ น่าน่าจะรู้ๆกันแล้วนะ <laughs> มันคืออะไร อย่าหันมาทางนี้เดี๋ยวก่อน โอ้โห ตอนนี้นี่ตัดสินใจได้แล้วนะฮะว่าจะตั้งชื่อให้ว่าพี่โฮกนะพี่โฮก โอ้ยมาถึงแล้วอึ๊บ อื้อ โอ้ย การเดินทาง รอดพ้นไปด้วยดี อันล็อกทรัพยากรมาเพียบเลย นะเจ้าพวกปลาทั้งหลายนะครับ เอามันมาเออคาบด่วนดูหน้าปลา <laughs> ลูกตานี่โปนทะลุออกมาเลยอึ๊บ อ่า โอ้โห ฟู้ดบวกยี่สิบสามนะครับแล้วก็น้ำบวกสาม อันนี้นี่ฟู้ดบวกสี่สี่โอ้โห โคตรดี เจ็ดเด้ ได้ power cell มาสองอันนะครับ โอ้โหใช้แบตเตอรี่ตั้งสองก้อน นะกว่าจะได้ power cell โอ้โห นี่ได้มาฟรีสองอันเลย บ้านเรามันต้องใช้เจ้าโซลาร์เซลล์นะครับแต่ว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยมันต้องรับจากแสงอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สร้างเสาค้ำขึ้นไปนี่ เป็นท่อแป๊บ เออชึบ อ่า แล้วก็อันสุดท้ายอือ่า น่าคล้ายๆกับ บ้อง บ้องอากาศ <laughs> เคยเห็นไหมเวลาที่ในการ์ตูนมันชอบเอา อ่าท่อนไม้ไผ่มาใช้ในการมันหายใจข้างบนน้ำอะไรอย่างนี้ อ่าอึ๊บ อ่า สร้างฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เน่ เสาค้ำ เจ้าโซลาร์เซลล์ แวบ น่า ได้ยินเสียงแค่พลังงาน
Power restored. All primary systems online.
น่า power online แล้ว แจม เข้าไปดูซิ นี่ไง ได้ power มาเต็มห้าสิบ นะเดี๋ยวสร้างเพิ่มอีกสักอันหนึ่ง อ่าโอเค double solar cell ชึบ โอ้โห เต็มร้อยเลยทีนี้ แล้วทีนี้เราก็สามารถอ่า เริ่ม craft อะไรที่นี่ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะเจ้านี่ Fabricator อาร์อือ อ่ะ เราก็สามารถ craft ของที่นี่ได้เลยนะครับสบายบรือแล้วทีนี้ เอ่อมีอะไรอีก ที่จำเป็น นี่ Fragment Analyzer นะครับเห็น มีคอมเมนต์บอกมาด้วยว่าให้ต้องสร้าง ใช้คอมพิวเตอร์ชิป กลับไปที่บ้านแป๊บ ชึบคอมพิวเตอร์ชิปนะ ได้แล้ว อุ๊บอ่า โอเคทีนี้ก็ทำการ analyze เจ้าเครื่องนี้นี่สามารถอ่า analyze ของที่เราไปเก็บมาได้ นะครับมันทำให้เราคราฟของได้มากขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นพวกอ่าปงปืนอะไรนี่นะฮะ เราทำตู้ปลาไว้ตรงนี้แล้วกัน นะ ตู้ปลา อือ <laughs> ตู้ปลา นะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เอาปลาใส่เข้าไป ใส่ได้ไหมเนี่ย อันนี้มันปลาย่างใส่ได้ก็บ้าแล้วอ่ะอันนี้อ่า <laughs> ทีนี้ก็สามารถ มีปลาไว้ดูเล่นได้ อีปลาตาเดียวมันไปไหนนะ หายากชะมัด
Emergency, ten seconds.
นี่ไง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 อึ๊บอ่า กลับมาแล้ว
Welcome aboard, Captain.
ชืบอ่า ทีนี้ก็ได้เวลา ใส่เพื่อนของเจ้าไปเพิ่ม เอ มีเจ้าปลาตาเดียว <laughs> โอ้ยน่ากลัวชะมัด เออจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย อาใส่ อ่ามีหลายชนิดเลยทีนี้ อ่ะใส่ปลาตาเดียวไปด้วย เจ้านี้ไปด้วยอ่า อ่าแล้วก็นี่หลายสายพันธุ์แล้วเกิน มีอควาเรียมส่วนตัวในบ้านด้วย แน่ดูหน้าดูตานี่ท่าทางจะมีความสุขกันทุกตัวเลยนะครับ ดุกดิกดุกดิกกันเลย ดีนะไม่ต้องให้อาหาร เอาละฮะคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกม Subnautica นะครับใน part ที่สามก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสนุกกันหรือเปล่านะครับดูกันเพลิดเพลินหรือเปล่านะครับกับบรรยากาศในท้องทะเลนะก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าอยากดูต่อก็กดไลค์กันเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับส่วนใครที่มีข้อมูลอะไรหรืออยากเม้นอะไรก็ รบกวนฝากเม้นไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมจะมาหาข้อมูลดีๆจากคอมเมนต์นี่แหละนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ยิ้มกันหรือยังฮะ ก็ก่อนไปนะครับอย่าลืมยิ้มกันก่อนไปด้วยเอายิ้ม แง่ ชอบอย่าลืมแชร์นะครับ